11เข้ามาในกริด29อยู่ด้านท้ายเอาละ เรียบร้อยเอาละสัญญาณธงด้านหลังเขียวแล้วสัญญาณไฟมา
จ้ะ
1 2 3 4 5ดับครับออกสตาร์ทแล้ว
ไปแล้วครับ เอาละครับเรามาดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร
ไพฑูรย์ออกมาเลยโอ้โหมุดขวา
เฮียบวยมามุมขวาขึ้นมา 2 ตำแหน่ง3 ตำแหน่งเฮียบวยขึ้นมา3ตำแหน่งครับภายระยะเพียงแค่200
เฮียบ้วยนี่เห็นที่ไม่ได้
เมตร
ปีกขึ้นมาเลยนะ
ครับผม
แกยิงขวาเอาไปเลย
ครับ มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ปิกอัพจะมีเซอร์ไพรส์กระจงกระจายอะไรหรือเปล่า
ไม่เอานะอย่าทำอย่างนั้น
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยแต่ละคันแต่ละตำแหน่งเปลี่ยนแปลงกันเพราะว่าในเรื่องของควันดำนะครับทำให้รถต้องกลับมาแก้ไขสถานการณ์ครับโดนเรียกเข้ามาในพิษได้ทูกันไปโอ้โค้งนี้สวยครับสวยครับกระบะหน้ากระบะหลังแทบจะเกี่ยวกันเลย
ครับ น้ำส้มไปไหนน้ำส้ม
ส้มยังอยู่ครับยังอยู่นู่นนะทางซ้ายมืออยู่อันดับ4
44ขึ้นมานำ
ครับ44ครับศิวรุษครับบอกว่าเดินยาวๆเน้นทุกโค้งต้องดูว่าจะเน้นได้กี่โค้งครับเพราะว่าข้างหลังนี่มาแล้วครับกิ่วพัทยาก็มาเหมือนกัน
มาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
ศิวรุษนี่ ไม่สังกัดทีมไหนเลย
เพิ่งมาครับเพิ่งมา
ครับนี่คู่ละคู่เลยเอากระโดดเลย
อ้าวเก่งวลิตมาแล้ว
โดยเลยมาแล้วเบอร์ 93
เก่งเพื่อนผม93มาแล้วครับ เดี๋ยวดูครับว่าพลังของ Racing Wave จะทำให้สนามนี้เขาหล่อได้ไหม
สิงห์นิโตะเฮดเดอร์ทีดีเรซซิ่งชลบุรีหรือตี
ตีดีเซล
ตีดีเซลนี่เจ้าพ่อแห่งความแรง
ครับ เบอร์ 93
มือเลยมือแบบมือเด็ดเลยนะครับไม่ว่าจะฝุ่นจะเรียบจะโคลน
ครับ
ใครนำอยู่
93ครับขึ้นมาแบบโดโดเลยครับสำหรับวลิตอรยับ
อันดับสองใครเขียวๆเนี่ย
อันดับ2น่าจะเป็นใครเดี๋ยวดูนิดนึงเฉลิมพลหรือเปล่า
เฉลิมพลไหม บางแซะแคมซิ่งผลลูกอินคลมอของรังเมียไหม
ใช่ไหม ไม่ใช่เฉลิมพลอันดับ 3ครับ เป็นน่าจะเป็นเอกสิทธิ์นะ
หมายเลข81เหรอ
น่าจะเป็น81นะใช่ฮะ
โอ้โหเยี่ยมมาก
เอกสิทธิ์เกรียงโกมล
เอกสิทธิ์ เกียงกมลครับ
โอ้ยขึ้นจะขอขึ้น
มนตรีดีเซน
ลายนี้อันตรายครับอันตรายครับสำหรับบางแซะแคมซิ่งอันตรายโอ้ย
หลินปิงจูเนียร์
แม่ดีนะครับเบรก
PM Concept Racing Alpha Tech โอ้ชื่อยาวเกินไปไหม
ครับ ครับสปอนเซอร์เยอะครับ
ครับ
ผ่านไป1รอบครับขนาดนี้ครับเหลืออีก11รอบ ผู้นำครับตกเป็นเบอร์93ครับวลิตอ่อนระยับสำหรับเก่ง Racing Web
ครับ
อันดับ2เป็นเอกสิทธิ์เกรียงโกมลครับอันดับที่3เฉลิมพลผลลูกอิน
วิ่งไปนี่ต้อง ประมาณรอบ7รอบ8 มันมีเรื่องของควันดำนะ
จ้า แน่นอนครับ
เพราะว่ามันเริ่มร้อนใช่ไหม
อากาศร้อนนะแบบนี้
แล้วมันมีอันนี้ความกดดันไง
จ้า
กดปั๊บดันดำเลย
ถูกครับดันอย่างเดียวพอครับอย่าน้ำดันครับ
ครับ
ดูกันต่อไป
ทรงศักดิ์อยู่ไหนครับเบอร์92
ครับ พี่ๆน้องๆครับคอมเมนต์มาบอกว่า
อันดับ8
จะดูนะอย่าไปพิมพ์คุณรำคาญการพิมพ์คุณก็ปัดไอ้คำพิมพ์นะครับปัดไปทางขวาครับมันก็ไม่ขึ้นแล้ว
ครับ
เขาจะเชียร์กันครับเขาเชียร์กันในคอมเมนต์ครับถูกต้องแล้วครับนี่คือเสน่ห์ของ live streaming ครับถ้าไม่ชอบคอมเมนต์นะครับปัดไปทางขวาครับคุณก็ไม่เห็นแล้วครับจะได้ไม่รำคาญนะครับอันนี้แจ้งเอาไว้
โอเค แล้วไม่ดิ้งดังๆมา
ดูกันต่อครับ
ครับ
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง93หล่อมากครับวันนี้
นี่คนที่รอเอกสิทธิ์ไม่โดนครับข้างหน้าเก่งเอาคืนครับ
โดนเลยครับหล่อโดนไหมโดนไหม เอ้ยนี่ดูอุ้ย
เป็นโค้งขวา ประกบติดประกบติด
ผมว่า1 2 3นี่ต้องจับตามอนิเตอร์เลยครับอันตรายครับ
ใช่ ใช่
อันตรายมาก
เฉลิมพลผมรู้อินดับ3อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ แม่ดูครับหารูโอ้
เอกสิทธิ์เก่งกมลนี่คือแหวกจริงๆนะ
ครับ
อย่าขึ้นไปเลยนะ
ป๊
บ๊อบคาสโนวา
อปคาสโนวา ความเร็วนะครับที่ถามมานะครับทางตรงนี่อยู่ประมาณ100ประมาณ180
ครับ
190ได้นะครับ
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฉลี่ยทั้งสนามนี่ก็120 103มีให้เห็นครับ
โอ้โหเรียบร้อยเฉลิมพลนี่ขึ้นกลางป๊อปออกขวา
โอ้โหแรงจริงครับเฉลิมพลอนุอิน
ป๊อปออกขวาสุดลายเป็นของใคร
เก่งโดนหมดเลยครับเก่งโดนแน่นอนครับโดนแล้วครับโอ้ยบานสไลด์หน่อยนึงดันกลับมา
โดนเลย แม่
ทางตรงมาดูกันครับว่าใครจะแรงกว่ากัน
โอ้โห
ทางตรง
เมื่อกี้ยัด3,000เลยนะ
3 คันครับเก่งล่วงครับ
เข้าโค้ง
เจอวันนี้ป๊อปเอกสิทธิ์เกรงโกมลบ้าพลังครับเบอร์ 81
ไม่บ้าเลยไงเมื่อวานนี้ไปกินสุกี้กับผม
เอาล่ะ
ครับ
ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับ2 รอบครับต้องรอดูครับว่าจะโดนเรื่องควันดำกันหรือเปล่า
อืม
เริ่มมีตุยๆเล็กน้อยกันแล้วครับช่วงของทางตรงใช่ครับ
ใช่ไหม อันตรายนะ
สุดยอด
ใครปั๊บโดนนี่เสียเลยนะ
ถูกต้อง
เข้าพิษเลยนะ
ถูกต้อง
กำลังเร่งๆอย่างเงี้ยนำไปล่วงนะ
ใช่ครับ และตอนนี้ครับมีม้ามืดมาอีกแล้วครับเบอร์ 69 ครับขณะนี้แสบออโตแม็กขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วจากท้ายเนี่ยนะ
จากท้ายสุดครับณขณะนี้
ไม่เกือบท้ายสุด
เกือบท้ายครับ ขึ้นมาแล้วครับ 69 มองเห็นหลัดๆแล้วครับสำหรับหมายเลข 69 นี่แหละครับแสบออโตแม็ก ขับดีครับกองเชียร์เขาเยอะ
แม่กอง
แม่กวงแม่กวง
เด็กแม่กองครับ เมืองสงคราม
ทำไมไม่มีพ่อกองบ้างทำไมต้องมีแม่กอง
ไม่ต้องแม่ก่อน
ต้องแม่ก่อนนะฮะดูกันต่อไปครับ
ครับ เป็นไงเกี่ยวพญาดับสองอยู่
อันดับ 2 ครับที่สำคัญนะครับกิว
เอ้ไฟเหลืองนี่รู้สึกจะของใครเนี่ยไพฑูรย์เปล่า
ไหนไม่ใช่13นี่กิวพัทยา
ไม่ใช่ในตำแหน่งที่4ที่5เนี่ย
ไหนยังไม่มายังไม่มา
ยังเหรอ
ยังไพฑูรย์มาอันดับ6
ที่5ที่6เมื่อกี้นี่แหละถึงงานเหลืองๆเนี่ยไฟหน้าเหลืองๆเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่เหลือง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  เฮียบ้วยครับกับเฮียเล้ง
แล้วตามมาด้วยจลัดนะ
ครับ
โอ้ทรงศักดิ์ตกไปอยู่อันดับที่9ครับ
วันนี้แปลกๆครับน่าจะมีปัญหา
ท่านนี่ ถ้าต่ำ5นี่ยุ่งเลยนะ
ใช่ครับคะแนนเก็บมีผลแน่นอนครับ
ถึงแม้จะนำมาก็จริงนะ
รีโวใช่ครับรีโววันนี้
จะไปเหนื่อยเอาอีกทีเนี่ยเดือนหน้านะ
ถูกต้องครับเดือนหน้าก็กลับมาใหม่นะครับ
ครับ
ตอนนี้ครับสำหรับ Thailand Super Pickup ครับเหลืออีก9รอบกว่าๆครับจัดหนักๆกันไป
ครับ
81 13 69 ครับขนาดนี้ครับโอ้ยบาหลุดอย่างนี้ตำแหน่งเปลี่ยนไหม
13 13 13
ไม่ใช่ครับกะ
โอ้ยทำไม 81ไปไกลจัง
เอกสิทธิ์ เมื่อกี้เขาล้นครับ
จะไปไกลเนาะ
เรามาดูกันครับว่า69นั้นจะทำเซอร์ไพรส์ให้กับคนที่กำลังเชียร์เขาได้อยู่หรือเปล่า
ครับ
จากอันดับที่11ขณะนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่3แล้ว โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นวันนี้มันครับวันนี้มันเพราะว่ามันใกล้ชิดกันเยอะเหลือเกินแต่ที่สำคัญนะครับในเรื่องของควันดำยังคงสำคัญอยู่
ไพฑูรย์มาอันดับที่4ฮะ อย่าบ้วย
เก่งล่วงไปอยู่5ครับณขนาดนี้เก่งเรซซิ่งเว็บ
สนุกนะ ถ้าเบอร์11เข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยนะ
เอาละเฮียบวยมาแล้วพี่
พูดปั๊บมาเลยพูดปั๊บมาเลยเป็นไงล่ะอ้าว
เฮียบวยมาแล้ว ล้อยางแตกนี่เอง
9 หมายเลข92 ครับยางแตกครับโอ้้ย
โอ ยดวงไม่ดีครับ
ยางหน้าครับ ยางหน้ายางแตกครับเอาละครับยุ่งแล้วครับ
เสียทรง แล้วก็เบอร์7ครับสำหรับพี่บอย
โอ้โห จากสบายสบายหน่อยเหนื่อยเลยครับ
พี่บอยครับบอยดูกาตี้ก็เข้ามาในพิษเหมือนกันเบอร์7ครับออกไป2คันแล้วนะขณะนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้อ่ะ ตอนนี้ต้องรอดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ แม่
โอ้โห มีคราบน้ำตาแล้วนะ
ครับผมเศร้าเลยครับ
มีทั้งควันดำมีทั้งยางแตก
เยอะ
มีทั้งเมื่อกี้เช็คแด้งฮีทขึ้นมาอีกหลายคันละ3คัน
ถูกต้องครับ
โอ้ยเบอร์11มันมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาท้ายเฉลิมพลบรรลุอินแล้ว
มา โอ้สนุกครับสนุกมากครับ ตอนนี้ครับตันมา4คันนี้ต้องบอกว่าหัวหัวเลยขนาดนี้ครับสำหรับปิกอัพ ทั้งมืออาชีพมือดาวรุ่งมือใหม่ครับ
ครับ โอ้โห
จับกันอยู่ในกลุ่มนี้
นักบูแพ้ตาเหลืองมาเลยไหมคงโมโหนะ
ถูกฮะถูก
คนตาเหลืองนี่มีสองอย่างไม่ติดยาก็โมโห
ดีซ่านกินครับพี่
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดูกันครับทางตรงครับว่าคันไหนจะแรงกว่ากันครับตอนนี้ยัดกันมาเต็มๆอ้าว
นี่มาอีกคันแล้ว
โดนัทเลสซิ่งครับ
โอ้
ดูน็อตเลสซิ่งเลยวันนี้ครับเบอร์46ไปแล้วณัฐพรนามจากครับมีปัญหา
46 ตอนนี้เนี่ยหมายเลข81ร่วง
ล่วงฮะล่วง
13ขึ้นมาอันดับ 1 11มาอันดับ
ครับ ยังไม่จบพี่ยังมีเวลาอีกเยอะครับอีก8รอบสนามครับ
โอ้โห แค่กี่รอบแค่4โอ้12รอบ
จัดไปหนักๆครับจัดไปหนักๆอีซูซุเชฟโตโยต้า
ครับ นี่คือสนามที่6นะครับ นี่คือรถกระบะในเชิงพาณิชย์
เครื่องไม่เกิน
รถยนต์
2,500 ซีซี
ใช่ ระบบเป็นของมาเร็วด้วยนะฮะ
ครับ
นี่นะครับอันดับ1ตกมาอันดับ4แต่วุ่นวายแล้วครับเอาละสิเฉลิมพลผลลูกอิน
ครับ อ้าวมีดำส้มเบอร์11 13 29 44ครับ
ฮะ
11 13 29 44อุ้ยโดน
เอาควันดำ
4ลำเลยตาย
29ด้วยเหรอ
29ด้วย
เพิ่งมาเนี่ยนะ
ไพฑูรย์ก็โดนด้วย
11 13 29
13 เฉลิมพลก็โดนด้วย
4โอ้โห44 อีก
ตายไอหัวแถวได้โดนกันเกือบหมดเลยอะ
โอ้โหยุ่งแล้วไหมล่ะ
69ยังไม่โดนครับ
ผมบอกแล้วเห็นไหม้
โอ ยตำแหน่ง
ไอ้ควันดำเนี่ยนะมันสำคัญมาก
ใช่ โอ้ตายแล้วครับตายแล้วครับตอนนี้ตำแหน่งของผู้นำนะครับเดี๋ยวจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ
โอ้ คงจะ 69กับ81นะ
โอ้ ที่ยังเหลืออยู่ใช่ไหมใช่ใช่69กับ 81 ยังคงอยู่ครับ
ใช่ใช่ ในกลุ่มแรกนะ
โอ้ย
ตอนนี้11 13 29 44
ครับผมเอามาลุ้นกันต่อดีกว่าครับ
ครับ Black Orange Flag
ครับ แจ้งมาว่าควันดำอะไรก็คือในเรื่องของกฎกติกาของการแข่งขันรายการนี้นะครับห้ามควันดำในช่วงทางตรงโค้งเนี่ยการกดคันเร่งยกคันเร่งเนี่ยดำได้แต่ทางตรงเนี่ยดำยาวๆนี่โดนเลย
ตรงนี้มีอยู่3จุด
จ้า ซึ่งต้องบอกว่านี่คือกฎเพราะว่ามันคือเครื่องคอมมอนเร็วซึ่งเขาไม่ต้องการให้เกิดควันดำหรือมลพิษเกิดขึ้น
ครับ มาโห
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าโดนก็จะต้องเข้ารถเอารถเข้ามาที่บริเวณพิษ
ครับ
เพื่อแก้ไขหรือว่าได้ทูกัน ควันดำนะครับ11 13 29และ44ครับพี่ลูกน้ำ มีเข้าพิษแล้วครับตอนนี้
มี
13เข้าแล้วครับเฉลิมพลผลลูกอินเข้าแล้วครับรู้ตัวครับรู้ตัว
44เข้า
13เข้า44เข้า
ครับ
ยังเหลือ11ใช่ไหมเหลือ 11 ผู้นำ
เหลือ 11 29
29อีกคันหนึ่ง โอ้ย
13 เข้าเลยนะ
โดน ฉะนั้นเดี๋ยวตำแหน่งเปลี่ยนอีกแน่นอนครับ
ครับ
ตอนนี้ครับผมเชื่อว่า69น่าจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้หลายๆคนแล้วครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเบอร์11เนี่ยโดนเรื่องควันดำ
ครับ
นี่ครับ44ออกไปใหม่ครับเมื่อกี้นี้โดนแจ้งเรื่องควันดำแล้วก็กลับมาไดทูครับแล้วออกไปใหม่ เอาล่ะตอนนี้ต้องลองดูแล้วครับว่าจะเป็นอย่างไร นี่นะครับ ขึ้นมา11นี่โดนควันดำตุยๆอยู่81ไม่โดนนะครับฉะนั้น 81อยู่นะพี่นะ4
ครับ 44นี่โดนเรื่องกันเนี่ยฮะไอ้ตะข่าย
ตะข่ายเน็ต
กระจก
อ๋อตะข่าย
ต้องเอาขึ้นเต็ม
ไม่ใส่ใช่ไหม
ครับ
มา เดี๋ยวเรามาดูกัน
92ออกมาแล้วครับ
ครับ ทรงศักดิ์ออกมาสู้ต่อ
ยางเปลี่ยนยางออกมาสู้ต่อ
มาดูกันต่อครับ
อ๋อ 29 ยัง 29ยังไม่ได้เข้า
นี่นะออกไปแล้วครับ 13 ออกมาแล้ว
13ออกแล้วใช่ไหม
ครับผมเฉลิมพลผลลูกอิน
นี่ไงกำลังออกกำลังออกกำลังออก
กลับมาแก้ไขครับเปิดฝากระโปรงปรับนู่นปรับนี่หน่อยนึงแล้วออกมาใหม่
ครับ
หรือไม่ก็อาจจะเข้ามาให้มันคูลดาวน์หน่อยนึงแล้วออกไปซัดใหม่ครับให้มันหายร้อนหน่อยนึง กฎคือกฎครับทุกคนต้องเข้าใจกฎแล้วก็ทำตามมารยาท
คือต้องโดนก็ต้องโดนล่ะ
ใช่ครับเนี่ยครับตุ๋ยมากครับเบอร์11ครับ เปิดไฟเลี้ยวแล้วครับเข้าพิษแล้วครับเบอร์11รู้ตัวแล้วครับ เฮียบ้วยครับไพฑูรย์ครับเข้ามาแก้ไขกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวออกไปโซโล่ใหม่ ฉะนั้นตอนนี้ครับนี่คือรถที่ไม่โดนควันดำครับพี่ลูกน้ำ ออกมาต่อครับเบอร์81กับ69ครับตอนนี้ต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่า
81ขึ้นมาเหมือนเดิม
ใช่
69ก็ดีมากเลย
จ้า มาลุ้นกันดีกว่าครับว่า81กับ69ในอีก5รอบที่เหลือ จะเป็นอย่างไร
29เข้าแล้วครับ
นี่ภาพ slow motion ของเบอร์13หลุดไปเองครับโอ้กิวพัทยาใช่ครับหลุดยาวเลย
เฉลิมพลเหรอ เอาไปไหนจะไปไหน
ไม่รู้ครับเป็น
เอากลับคืนมาได้เก่งเว้ย
ลัดแท็กครับลัดแท็ก
หลุดแบบนี้หลุดแบบ
เอาขึ้นแสบครับ69แสบครับ โอ้ย ตอนนี้ตำแหน่งเปลี่ยนแล้วนะครับ81 69
นี่ผมบอกอย่างนี้เลยนะเบอร์81ถ้ากดอีกนี่จะโดนแน่นอนนะ
ครับผม
โดนควันดำแน่นอนนะ
ครับ
มัวแต่ไปนั้นหนีนะ
ครับ
หนีเบอร์69ก็ปล่อยไปในคนละรุ่น
69ไม่ดำนะครับตอนนี้81ก็ไม่ดำแล้วก็ตอนนี้ครับ93ครับวลิตอรยับก็โดดขึ้นมาอยู่อันดับที่3ครับสำหรับเก่งเลสซิ่งเว็บ
กลับคืนมาแล้วใช่ไหม
กลับมาแล้วครับ
เอาละ29กับ11ออกมาอีกแล้ว
ออกมาใหม่ครับ29กับ11แล้วโอ้ย ออกมาพร้อมๆกันอย่างนี้ก็สนุกสิครับเบอร์ 29กับ11
ครับ มาละโอ้ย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 โอ้โหมีรีดน้ำด้วย
นิดหน่อยนิดหน่อยหลุดไปหน่อยนึง มาดูกันต่อ
ไปกันต่อ ผ่านไปแล้วครึ่งทางครับ6 รอบ
ครับ ป๊อปเอกสิทธิ์นี่คนกรุงเทพถูกไหมครับ
กรุงเทพครับเอกสิทธิ์เกียงกมลครับ
69นี่คนแม่กลองถูกไหมครับ
ใช่ครับ ป๊อปนี่ชอบกินหูฉลาม
โอ้
กับ ผัดหมี่
นี่คือจะรีบกลับไปกิน
ครับกินราดหน้าไม่ใส่ผักครับ
โอเคครับผม ดูกันต่อตอนนี้ครับอันดับเปลี่ยนนะครับอันดับ1เป็น81 เอกสิทธิ์เกรียงโกมลอันดับ2ไม้669ครับ
ครับ ก็ยังใส่อยู่นะ69ยังเสียบซ้ายอะไร
69 ลายนี้สวยครับ
ลายสวยตามมายังไม่ได้
ครับ เขาเป็นคนขับใจเย็นขึ้นนะครับวันนี้
ใจเย็นใจเย็นขึ้นใจเย็นขึ้นไม่ผีผามแล้วรู้ว่า ฝีมือเริ่มมี รถมีสูตรทำได้ละ
ครับ ตอนนี้ครับอันดับ3ครับเป็นของเก่งเลสซิ่งเว็บวลิตอรยับครับอันดับ4นะครับตอนนี้เป็น น่าจะเป็นเอกลักษณ์หรือเปล่า น่าจะเป็นเอกลักษณ์หน้าเกิดนะครับเบอร์16เดี๋ยวลองดูนิดนึง
92แล้วจากเปลี่ยนยางกำลังขึ้นมาใหม่นะฮะ
จ้า เหลืออีก4รอบกว่า
แบ่งเป็นคลาส A คลาส B
จ้า
คลาส C
จ้า มาดูดลมมาอย่างนี้ครับตอนนี้
เอ๊ะจบจากรูปนี้มารางวัลมาหรือว่าพักเที่ยง
รับรางวัลพี่รับรางวัลพักเที่ยงด้วยรับรางวัลด้วยพี่
อ๋อ
ยาวๆกันไป
อาหารมาแล้วนะ
ครับช่วงบ่ายวันนี้นะครับซุปเปอร์ 2000 TCR แล้วก็ซุปเปอร์คาร์นะครับเต็มข้อกันไปครับอย่าลืมเปิดดูกันด้วย
3 กลุ่มใหญ่ๆ
จ้า มา4รอบกว่าๆที่เหลือในขนาดนี้ครับต้องมาลุ้นกันต่อครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับหมายเลข81และหมายเลข69ครับ ลุ้นกันสนุกมากครับ69นี่คนเชียร์ตึมเลยนะฮะ
เชียร์เยอะไหม
81ก็ตึมเหมือนกัน
ครับ
16ก็มีมาบ้าง
เบอร์11มีไหม
11 11ยังไม่เห็นครับ11ยังไม่เห็น
92อ่ะ
92ก็ยังไม่เห็นครับ
29
ดูกันต่อไปเรื่อยๆ
69 69มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แม่11กับ29เข้าก็เข้าพร้อมกันออกออกพร้อมกัน
ใช่
ยังไงกัน
สุดจริงๆครับผมชอบมากๆครับความมันความเร้าใจของรุ่นกระบะ
ยังขึ้นไม่ได้ครับ ลือชัย เอกสิทธิ์เก่งมนยังไม่ยอมครับป๊อป8 รอบผ่านไป โดนแล้วครับลือชัยขึ้นแล้วครับอย่างนี้แน่นอนครับเสร็จแน่นอนครับ อย่างนี้เสร็จลือชัยแน่นอน
โอ้ สุดยอดมากครับสำหรับ รถของหมายเลข69
ครับ
เขาไล่จนกระทั่งเขาขึ้นได้แล้วนะพี่เนาะ
ขึ้นมาตอนในช่วงที่ เบียดบังในลายเสร็จแล้วก็ เที่ยวนี้จะเป็นของ R81 กลับขึ้นมาใหม่ครับ
โอ้โห81ก็ไม่ยอมครับ81ก็ไม่ยอม
81กลับขึ้นใหม่ครับนี่คือโค้งขวาครับจุดที่ได้เปรียบ
เอางี้ดีกว่าพี่ให้บรรดาแฟนรายการของเรานี่นะครับเชียร์มาเลยว่าคุณว่าอันดับหนึ่งจะเป็นใครระหว่าง81กับ69ดีไหมสองคันนี่แหละตอนเนี้ย
อาจจะล่วงไปที่อื่นเอาว่าสองคันเนี่ยใครเหนือ
แต่อย่าลืมนะเรื่องควันดำเนี่ยเหลืออีก 3รอบกว่าๆเนี่ยอาจจะมีตุยออกมาได้นะ
ใช่ ก็ลองบีบบังคับอย่างนั้นน่ะ
ถูกไหม
ใช่ไหม เร่งไปเร่งมาสู้ไปสู้มาไปเผลอเลยโดนเลย
ครับ โดนเลยเพราะอย่าลืมว่า81กับ69เนี่ยเคยโดนในเรื่องของควันดำกันมาแล้วทั้ง2คันนะครับ
คือตอนนี้ถ้าใครโดนเนี่ยเสียโอกาสเลย
จบเลยล่ะครับ
ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดตำแหน่งหายไปหรือยอมก็ยอม
ถูกต้องครับ
ถ้าไปบีบคั้นมากๆเนี่ยนะ มันจะโดนเรียกเข้ามานี่นะ น้ำปลาซึม
แต่สังเกตได้ว่าออกโค้งแต่ละดอกของ 81 กับ 69 ไม่มีควันดำเลยครับ
เหลืออีก3 รอบ 4 รอบนี่
ไม่มีเลยพี่สังเกตดิเนี่ยกระแทกมามีดอกหนึ่งโป๊ะหนึ่งเท่านั้นเองแล้วก็ไปต่อไม่มีเลย
อย่าเลยนะ ช่วงเปลี่ยน
ครับ setting มาดีมากครับ ช่วงล่างทั้งสองคนนี่เซตดีทั้งคู่ครับ แล้วก็เรื่องของปั๊ม common rail ก็ทำดีทั้งคู่ครับ อยู่ค่ายไหน อู่ไหนก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะแยะมากมาย
คันหน้าในหลินปิง จากมนตรีดีเซน
นะฮะ ไปยาวๆ ส่วนคันหลัง 69 นี่น่าจะเป็นเบิร์ดหลัก 5 นะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิด
ครับ ใกล้ๆบ้าน
ใกล้ๆบ้าน
หลักห้าฮะ
หลัก 5 หลัก 5 นครธมนครธม ไปยาวๆ ไปยาวๆ ยังมีโอกาสครับอีกประมาณ 3 รอบสำหรับหมายเลข 81 และ 69 ดันไปเรื่อยๆครับ เป๋เล็กน้อย ดูแล้ว 69 นิ่งกว่านะพี่สำหรับสนามนี้นะ
ครับ
81 นี่มีโยมีเยนิดๆหน่อยๆ
เวลาดีสุด 2041 ของหมายเลข
หมายเลข
81
อ๋อ มาเดี๋ยวดูกันครับว่า 81 กับ 69 จะเป็นอย่างไร มียืดเล็กน้อยครับ 81 มียืดเล็กน้อยแล้วครับ มียืดเล็กน้อย
อ้าวเข้ามาแล้ว หมายเลข 7
7ควันดำอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่บอยดูกาตี้แจ้งมาครับ มีตุยมาดอกหนึ่งครับ ช่วงกระแทกคันเร่งออกโค้งเบอร์ 81 โอ้แต่ 69 นี่นิ่งมาก
อ้าวแจ้งมา 93 เกิดอะไรขึ้น
โดนอีกแล้วเหรอ
วิ่งช้า
อ้าววลิตนะ
หายไปเลยเนี่ย
ยังอยู่ 3
ใช่เขาบอกว่าวิ่งช้าเกิดอะไรขึ้น
เก่งวลิตยังอยู่ อ๋อวิ่งช้าลงเหรอ ไม่รู้ครับไม่เพราะว่าไม่เห็นในภาพนะครับ ตอนนี้เห็นแต่1กับ2ครับ
ครับ
นี่ฮะ 93ช้าลงจริงด้วย ช้าลงฮะช้าลงเกิดอะไรขึ้นกับเก่ง
ร้อน
ไม่รู้ครับ
เหนื่อย
คิดถึงเมียหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ลูกมาด้วย มาดูคู่1กับ2ต่อ
จ้า มาดูกันต่อ 81 ครับ ปิงมนตรีดีเซล แม่ 69 เบอร์หลัก 5
ครับ
สติกเกอร์ YS โอ้ช้าจริงนะครับ 93 ครับโชว์หน้า
ใช่ไหม
แปลงจำแรงล่างของ Isuzu Aerodynamic
ช้าจนจะหยุดแล้วเนี่ย
จะหยุดแล้วครับ จะหยุดแล้วครับ จะหยุดแล้วแล้วก็พยายามเค้นไม่ไหวครับ ต้องตบเข้าข้างทางแล้วครับสำหรับเก่งเลสซิ่งเวฟโอ้อยากจะร้องไห้เป็นภาษาอาหรับแทนตอนนี้
มาลองฟัง
ฮาลาฮาลาเบดอ
อ๋อนี่ไงอ๋อรอ
เอาไปต่อไหมควันตุยตุยระเบิดไหมหรือเทอร์โบพังหรือยังไง
เอา
อ้าวเข้า pit ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับหมายเลข 81
81 เข้า pit จบเลยแบบนี้จบเลย โอ้ย 69 ครับ 69 ไปแล้วครับตอนนี้ครับไปแล้วไปเป็นที่1แล้วครับ
81ทำอะไรขึ้นมา
81 เกิดอะไรขึ้น
ไม่มี สัญญาณเรียกอะไร
หรือว่ายังไงหรือว่าได้รับป้ายไม่ทราบเหมือนกันครับ
เรายังไม่เห็น
ไม่เห็นครับอาจจะโดนเรื่องควัน
แล้วในจอก็ไม่มี
อาจจะเป็นเรื่องควันครับ ฉะนั้นตอนนี้69ครับไม่มีคู่ต่อกรแล้วครับสำหรับลือชัยเนียมไพบูลย์หรือว่าแสบออโต้แม็กแม่กรอง
มาชาวแม่กองดีใจเลย
โอ้ ดีใจแน่นอนครับในขณะนี้
ออกมาใหม่เอ๊ะเขาแสดงว่าเขาโดนดิ
ใช่ครับ โดนควันดำครับ81ครับโอ
ผมบอกเอ๊ะเราก็ไม่เห็นสัญญาณขึ้นนะ
้ เศร้าใจครับณขณะนี้
ไปเช็คตรงป้าย39อีกคันหนึ่ง
พีรวัตรปาจียชาอ้าว29ยางแตกอีกดอกหนึ่งครับโอ้ยวันนี้รีโวเป็นอะไรเซงเก้
29หรืออะไร
ยางแตกนี่ไง
ซ้ายเหรอ
ซ้ายรู้สึกว่า ประตูซ้ายจะเละด้วยอาจจะชนครับ แต่มองไม่เห็นครับนั่นน่ะเป๋ไปเป๋มาผมว่าน่าจะชนครับเพราะว่าอะคริลิกด้านซ้ายกระเพื่อมครับ
แต่ซ้ายแต่ซ้ายต่ำนะ
สักยางแตกไงยางแตกไปแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้กล้องจับที่หมายเลข69แล้วครับสำหรับแสบ
โอ้โห สวยเลย ไม่มีใครมาวุ่นวายนี่ไม่จำเป็นต้องเร่งคันเร่งเลย
ไม่มี ถูกต้องครับณขนาดนี้
เดินไปเรื่อยๆตามสเต็ป
กางเกงในครับขนาดนี้ครับสำหรับหมายเลข 69 เข้าวินครับ
อ๋อเหรอความหมายคือ อ๋อ
แน่นอนที่สุดแล้วณขนาดนี้ ไม่มีเรื่องของควันดำเลยวันนี้โหเซอร์ไพรส์
แสดงว่า ถูกยกก้น
อ๋อ
ใช่ไหมแต่เข้าวินแล้วเนี่ย
สุดยอดครับขนาดนี้
สบายเลย
ไปเรื่อยๆครับขับชิวๆแล้วครับขนาดนี้
เจ้าของร้านแม็ก ชื่อร้านอะไรนะ
แม็กรองแม็กรองแซบออโต้แม็ก
แม่กองครับร้านใหญ่ๆไปดูได้
สุดยอดมาก
ส้มโออร่อยที่นี่
ส้มโออร่อย
ส้มโอก็อร่อยนะแม่กอง
แล้วครับพี่
จริงๆถามแสบดูดิถามดูชายได้
มีอีกอย่างอร่อยเขาที่แล้วเขาบอกมา
อะไรครับ
จำไม่ได้แล้ว
โอ้นี่ในตลาดเก่าหนมครกก็อร่อย
<laughs> รับป้าย final lap ที่แปลเป็นไทยว่ารอบสุดท้ายสำหรับหมายเลข69ลือชัยเนมไพบูลย์
รับสัญญาณให้รู้ว่านี่คือรอบสุดท้ายของคุณแล้วนะจ๊ะ
ใช่ครับ แล้วก็นี่ครับรับป้ายกันต่อไป น่าจะคนละรอบครับเบอร์92นั่นนี่น่าจะคนละรอบ โอ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได
พง้ศักดิ์ก็ต้องวิ่งเอาคะแนนเก็บก่อนนะฮะ
จ้า
สบายเลยนะเท่เลยเปิดไฟหน้าโชว์เลย
โชว์แล้วครับ
อันนี้เขาเรียกว่าโชว์แม่ฮ่องสอน
โชว์แม่กลอง
โชว์เหนือฮะ
อ๋อโชว์เหนือ
ครับ
<laughs> สุดยอด อันดับ2ครับเป็นเอกสิทธิ์ครับเอกสิทธิ์เกรียงกมลครับตอนนี้รับธงควันดำมาก็มาวิ่งต่อครับ
ยังอยู่อันดับ2 อยู่นะ
อยู่อันดับ2 ประคอง
ถือแสดงว่าโชคดีมากนะเพราะ
ใช่แล้ว
3 4 5ก็ล่วงล่วงล่วงกันหมด
ถูกต้องครับ
โอ้นี่เข้าไปก็ยังยินดีกลับมาก็ยังถือว่าเป็นผู้นำบีอยู่
ถูกต้องครับและนี่ครับเบอร์16ครับเอกรัตน์นาคเกิด
แล้วนี่อะไรคุณรู้ไหม
พอน้องไอด้า
เวลาขึ้นโพเดียมเนี่ยนะ ขึ้นโพเดียม overall เนี่ย C ไม่มีสิทธิ์ ใช่ไหมเขาคงคำนวณแล้วเขาก็ขึ้นเขาเข้าไปเลย
ขอที่1เลยจัดไป
แต่ก็จริงๆแล้วก็ไม่น่าแลกขนาดนั้นนะ
โอ้
ไม่ต้องกลัวนะ
ครับเขาอยากได้ครับเขาอยากได้
แปลก แต่อะไรรู้ป่ะ คือใครขึ้นใครเนี่ยมันเสียหาย
ถูกต้อง
ตั้งแต่มีทำเลยนะ
ถูกต้อง มาดูกันต่อพีรวัตรปาชียชาติครับลิควิโมลี่ยังคงวิ่งอยู่ครับตอนนี้อยู่อันดับที่6อยู่
อ้าว อันดับ
6
3คือหมายเลข16ครับ นี่
พ่อน้องไอด้าเขาบอกมาเบอร์16
เอกลักษณ์มากเกิดอันดับ 1A เลยนะ ต้องบอกงี้นะไม่ธรรมดานะ
นี่ฮะ ไม่ธรรมดาครับ
<laughs> ลูกชื่ออะไรนะ
มิตซูบิชิ ไอด้าไอด้า
ไอดาไอดาดีใจกับป้าป้าด้วยนะครับ
จ้า เอาละครับ69คราวนี้กล้องมาโฟกัสให้เห็นชัดๆว่านี่คือผู้ชนะของสนามนี้อย่างแน่นอน
กำลังจะหักขวาเข้ารับธงครับ
ถูกต้องครับ
และโค้งนี้คือโค้งแห่งชัยชนะโค้งแห่งแชมเปี้ยน
เรียบร้อยอันดับที่1ครับของ Overall ลือชัยเนมไพบูลย์แสบออโต้แม็กครับผลแม่กรอง
จาก นี่จังหวัดสมุทรสงคราม
สมุทรสงครามครับอันดับ2กำลังมาครับเบอร์81เอกสิทธิ์เกรียงโกมล
เด็กเฉลิมบุรี
ครับกำลังไล่มาแล้วครับนี่นะครับอันดับที่ 2เยาวราชใช่ไหมครับ
ชอบกินอาหารที่เฉลิมบุรี ครับ
อันดับ2ครับตอนนี้เหลืออีกโค้งหนึ่ง
ชอบกินติ่มซำกับเป็ดปักกิ่งที่โรงแรมดิเอมเมอรัลด์
สุดยอด ผมชอบกินบะหมี่แคปิตอลครับมาก่อนนี้
อ๋อนี่ครับเข้าไป
ผมทันนะพี่
ทันไหมเนี่ยคง
ทัน
เรียบร้อยอ้าว
รับไปที่ 2ครับที่ 3ใช่ที่ 2
ไม่ใช่ซะแล้วมั้ง อันดับ 2เป็น
ใช่เอกสิทธิ์
อันดับ3ใครเอ่ย
อันดับ3น่าจะเป็นใครน่าจะเป็น เอกลักษณ์นะ น่าจะเป็นเอกลักษณ์หน้าเกิด
อันดับ3ตอนนี้ ขึ้นมาเป็นหมายเลข92นะ
ขึ้นมา92เหรอ
เฉลิมพลหมายเลขอันดับ4
อ๋อ ครับผม
เอกลักษณ์มากเอกลักษณ์มากเกิดนี่อันดับ5มั้ง
ไม่ครับอยู่อันดับ3พี่เขาเข้าช้าครับพี่มันตัดตามรถที่เข้าก่อนเอกลักษณ์หน้าเกิดได้อันดับที่3ครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ ครับ
เรียบร้อยครับ แล้วก็อันดับที่4น่าจะเป็นใครเอ่ย ยังตอบไม่ได้นี่ต้องรอดูตามรอบจริงๆก่อน แต่อาจจะเป็นเฮียบ้วยครับน่าจะเป็นเฮียบ้วย
นะ มีบุ้ยมาอันดับ4
ครับแล้วก็ อันดับที่5น่าจะเป็นวุฒิชัยสนโกสุมหรือเปล่า
อ๋อ ตัวละ
ชัวร์ครับชัวร์
อันดับ 3คือหมายเลข 16 อันดับ4หมายเลข11อันดับ5หมายเลข96
ครับผม ครับผม จูนนิ่งมาดีมากครับควันไม่ดำเลย
ครับ ไม่มีเลยนะ
ครับนี่แหละ
เนียนมากเลย
จะได้รู้กันชัดๆว่ารถควันไม่ดำก็แรงได้
เมื่อวานนี้ขวาหักเลยนะหน้าขวาย่น
เขาเจ็บมาเยอะนะ
กำแพงนะ
สนามบางแสนนี่เละเทะเลยนะคันนี้
ล้อเลอหลุดหมุนติ้วกลางเขาจะได้ฮะ
โอ้หลุด ขึ้นเขาไปนี่โดนเหม่งกันไป บอกแล้วว่าแก
เจ็บมาเยอะละ
เจ็บไปเจ็บมาแต่ยังสู้อยู่ครับเบอร์ 69ครับผม
แต่ตอนนี้โชว์เลยนะ ว่าเนี่ยเหนือสุดละ เอาละครับดูผลนะฮะ
ผลครับของรุ่นที่เพิ่งจบไป Thailand Super Pickup ตามลำดับเลยครับผม
มฤชัย เอกสิทธิ์ เอกรักษ์ไพฑูรย์วุฒิชัย ปิรวัฒน์ ศิวรุตทรงศักดิ์ เฉลิมพลจรัส
ครับ
จรัสนี่บทยางเข้าเส้นนะ
สุดยอดมากครับ
ใจ
เอาละครับตอนนี้ครับรับชมไฮไลท์ของการแข่งขันมันๆสำหรับรุ่น Thailand Super Pickup ได้เลยครับ